กราบสวัสดีค่ะคนชาวราศีพิจิกค่ะมาจะเจอกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะก็คือน้ำอ้อยเศรษฐีโชคพยากรณ์นั่นเองนะคะในช่อง YouTube ช่องนี้นะคะ เรามาดูดวงนะคะให้กับชาวราศีพิจิกนะคะคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ มาเช็คดวงของคุณว่าความรักคุณเป็นอย่างไรการเงินการงานเป็นอย่างไรบ้างในช่วงปลายเมษาถึงพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ ก่อนอื่นหมออ้อยก็ขอบอกว่า ดวงนี้มันเป็นดวงความรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณคนเดียวนะคะอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวนะคะ ชาวราศีพิจิกอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเข้ามาดูคลิปนี้ของหมออ้อยก็ได้นะคะ ถ้าอะไรมันเป็นพลังงานที่ดีก็ขอให้คุณเอาเก็บไปสร้างสรรค์ไว้ในสิ่งที่ดีนะคะ แต่ถ้ามันเป็นพลังงานที่ลบทำให้คุณเครียดคุณก็อย่าไปซีเรียสอย่าไปจิตตกอย่าไปคิดมากกังวลระแวงมากนะคะดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความสนุกสนานก็ได้นะคะแล้วก็เอาไปเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงแก้ไขเป็น guideline นำทางชีวิตล่วงหน้าให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะชาวราศีพิจิกคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีพิจิกได้รู้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยได้สร้างคลิปดีๆให้กับคุณได้มาเช็คดวงอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ อย่าลืมทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้ที่ปรากฏหน้าจอแล้วเป็น ID ไลน์หมออ้อยเองนะคะ POK2355 นะคะ เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีพิจิกคะ หรือคลิกเข้าไปที่ มุมสามเหลี่ยม ใต้โพสต์ข้างล่างนี้นะคะมันจะเป็นมุมเครื่องหมายถูกหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆคุณคลิกเข้าไปคุณก็จะเห็น ID ไลน์แม่หมอเห็นเบอร์โทรศัพท์แม่หมอแล้วก็ค่าครูทุกแสนถูกของแม่หมอนะคะ คลิกเข้ามานะหรือใครอยากจะเห็นหน้าแม่หมออย่างนี้ก็ได้เข้าคลิกไปที่ชุมชนนะคะ มันจะมีโหมดเลือกของชุมชนคลิกเข้าไปนะอันนั้นจะเป็นหน้าแม่หมอเองนะคะตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยหน้าเท่าไหร่นะคะยังอายๆอยู่นะ ค่ะถ้าอยากจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูได้นะคะก็ สำหรับคอมเมนต์นะถ้าใครคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะถ้าใครที่คอมเมนต์ที่ในทางลบนะคะแม่หมอจะบล็อกทันทีเลยนะคะ จะไม่ให้มีดราม่าเกิดขึ้นนะคะสำหรับคลิปหรือในช่องของ YouTube ช่องนี้นะคะ โอเคมา เรามาเช็คการงานของชาวราศีพิจิกก่อน นะคะ การงานของชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ3ใบนะคะ ก่อนแม่หมอจะเปิดไพ่ก็ขออนุญาตต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ชาวราศีพิจิก ขอการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้หน่อยนะคะครูบาอาจารย์3ใบค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะ 9ถ้วย The Death นะคะ แล้วก็ไพ่6เหรียญนะคะแม่หมอขอขยาย The Death นะคะ ขอขยาย The Death นะคะ แล้วแม่หมอจะอ่านทีเดียวนะคะ ขยายมา8ไม้นะคะ ทีนี้ถามเรื่องการเงินบ้างค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะอ่านครั้งเดียวทีเดียวจบเลยนะคะ ขอถามเรื่องการเงินบ้างค่ะครูบาอาจารย์คะ การเงินชาวพิจิกเป็นอย่างไรบ้างคะ การเงินนะคะราชาถือดาบแล้วก็อัศวินถือดาบแล้วก็เก้าดาบอุ้ย การเงินของคุณทำไม มีแต่ดาบเต็มเลยอะจ้ะ โอเคนะคะชาวราศีพิจิกแม่หมอเห็นพลังงานถึงการเงินของคุณแถวบนนะคะการงานขออภัยค่ะการงานแถวบนนะคะการเงินแถวที่2นะคะ มาดูเรื่องการงานก่อนการงานชาวราศีพิจิกแม่หมอเห็นถึงตอนนี้คุณพอใจกับตำแหน่งของคุณคุณพอใจกับหน้าที่ของคุณคุณพอใจกับการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ ในเรื่องงานของคุณนะคะเพราะว่าคุณอาจจะได้รับ offer ได้รับการ support จากคนคนใดคนหนึ่งที่เข้าให้ความช่วยเหลือคุณนะคะหรือถ้าไม่ถือไม่อย่างนั้นก็ จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะหรือจะอาจมีบุตรบริวารลูกน้องที่ เขาให้ความช่วยเหลือนะคะให้ความสนับสนุนเมตตาคุณอยู่ก็ได้นะคะ แม่หมอเห็นไพ่ The Death ขยายออกมาเป็น8ไม้นะคะ การงานของคุณอาจจะมีการล้มพลาดพลั้งมาแล้วการจบจากสิ้นไปแล้วก็ได้แต่ ดูเหมือนว่าคุณจะไม่ลดละความพยายามคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีขึ้น มีการงานที่ดีขึ้นแบบมีทำให้คุณได้ปรับเปลี่ยนงานในทางที่ดีขึ้นมากเลยนะคะชาวราศีพิจิกนะคะเพราะว่าตัวของชาวราศีพิจิกก็ขึ้นเลยค่ะเป็นไพ่ The Death นะคะอาจจะเป็นตัวของชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะตอนนี้ ไม่อ่านแล้วค่ะเป็นเลยนะเนี่ย มันเป็นของการเปลี่ยนแปลงนะคะงานของชาวราศีพิจิกจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณก็รู้สึกว่า รู้สึกดีกับตำแหน่งงานงานนี้รู้สึกดีกับ งานที่คุณทำก็อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้หนักมากนะคะอาจจะเป็นงานง่ายๆสบายๆที่คุณ นั่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณที่รู้สึกพอใจอย่างมากรู้สึกว่า มันไม่ได้เหน็ดเหนื่อยอะไรมากมันเป็นงานที่สบายๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะดูเหมือนว่าจะมีลูกค้าหรือคนที่ให้ความสนับสนุนหรือคนที่จะมาขอความช่วยเหลือคุณอาจจะเป็นลูกน้องบริวารครอบครัวลูกๆหลานๆก็ได้นะคะที่เขาจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็ได้คุณก็ยังยั้งคิดยั้งทำติตรองพินิจพิเคราะห์อยู่นั่นเองนะคะชาวราศีพิจิกทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินบ้างค่ะ การเงินชาวราศีพิจิกแม่หมอเห็นถึงไพ่ดาบแล้วก็ไพ่เก้าดาบนะคะเห็นไหมคะ มัน การเงินของคุณตอนนี้ดูเหมือนติดขัดหยุดชะลอตัวมีปัญหานะคะการเงินไม่เดินนะคะ เหมือนมีข้อโต้แย้งอะไรหลายๆอย่างนะที่คุณอยากจะต้องการให้มันเป็นได้ดั่งใจแต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจนะมันเป็นอะไรที่ยัง มีวาทะวาจาต่อกันอยู่กับ คู่มิตรสัมพันธ์หรือคู่ที่คุณดิวอยู่ด้วยนี่แหละนะดูเหมือนว่าคุณจะรุก เรื่องเงินเรื่องงานเนี่ยให้มันไปต่อได้ให้มันสำเร็จให้มันสมหวังดั่งที่ใจคุณต้องการดั่งที่ใจคุณเนี่ยอยากจะทำให้มันสำเร็จแหละแต่ว่ามันเป็นยังเป็นก้าวดาบนะมันยังไม่ได้ดั่งใจมันยังเป็นอะไรที่ติดขัดมีปัญหากังวลระแวงคิดมากนะเครียดกับเรื่องการเงินนะคะ มันไม่พอจ่ายมันไม่พอใช้ค่ะมันยังมี โน่นนี่นั่นที่จะต้องจ่ายพลวันเลยนะคะดูเหมือนว่าคุณติดขัดมากๆช่วงนี้เงินของคุณมันชะลอตัวนะมันชะงักนะคะมันไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยนะคะชาวราศีพิจิก ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรัก ขอดูความรักชาวราศีพิจิกหน่อยนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออภัยนะคะข้างบ้าน อาจจะมีเสียงรบกวนนะคะช่างนะคะช่างเข้ามาสร้างบ้านให้คุณแม่นะคะก็ขออภัยที่มีเสียงรบกวนบ้างนะคะ โอเคเรามาดู ความรักกันบ้าง ขอดูความรักให้ชาวราศีพิจิกหน่อยนะคะ ความรักชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์คะ3 ใบจ้า The Emperor The Sun แล้วก็Judgment นะคะ แม่หมอขอขยายไพ่ของ The Sun นะคะ ขอขยาย The Sun ค่ะ เป็น5เหรียญนะคะ แล้วทีนี้ขอขยาย Judgment อีกรอบค่ะ ขอขยายไพ่ Judgment นะคะ เป็นสีดาบนะคะ ชาวราศีพิจิกคะความรักของคุณแม่หมอเห็นถึง คุณมีคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะอาจจะเป็น พ่อบุญทุ่มของคุณเป็นคนที่คุณรักคุณให้ความไว้วางใจอาจจะเป็นผู้นำคนเป็นหัวหน้าคนเป็น เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่ คุณให้ความมั่นคงกับเขาอะค่ะ The Emperor แล้วก็ The Sun นะคุณเคยมีความสุขกับผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้คุณเคยเป็นครอบครัวกับเขา คุณเป็น อะไร ที่ผูกพันพันธนาการกับผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้ค่ะ ที่เขาเป็น The Emperor ของคุณที่เขาเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่อยู่ในดวงใจคุณที่ อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเนิ่นนานนะแต่รู้สึกว่าแม่หมอเห็นถึง5เหรียญที่หมอขยายได้มันเป็นความรักที่ทุลักทุเล มันเป็นความรักที่ยังไปต่อกันได้ยากมากช่วงนี้มันเหมือนมีคนนึงอยากจะเก็บกันไว้อยู่อยากจะกอดกันไว้อยู่แหละอยากจะเอาความมั่นคงไว้แบบนี้แต่ว่า อีกฝ่ายหนึ่งดูเหมือนท้อแล้วเหนื่อยแล้วมันไปกันได้ยากแล้วอ่ะมันไม่มีความสุขนะคะ มันดูเหมือนว่า มันยังเป็นอะไรที่ยังไม่ได้ที่คุณว่ามันยังมองความรักครั้งนี้มันไปต่อยากมันเป็นอะไรที่ มันไม่ได้ดั่งใจตัวเองมันไม่มีความสุขค่ะ มันไปต่อกันได้ยาก นะ แล้ว Judgment เนี่ยออกมาบอกถึงตอนนี้คุณดูเหมือนว่าคุณอยากจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงกับความรักครั้งใหม่ๆแล้วนะแต่ว่าความรักครั้งใหม่ของคุณคุณก็ยังเป็น สี่ดาบที่แม่หมอขยายมาได้ Judgment ขยายมาด้วยสี่ดาบ ตอนนี้คือแม่หมอพยากรณ์ได้เลยว่าถึงแม้ว่าคุณอยากจะ จบกับรักครั้งเก่ามาเริ่มใหม่กับรักครั้งใหม่คุณก็ยัง นิ่งอยู่ค่ะคุณยังไม่อยากออกอาการคุณยังไม่อยาก เคลื่อนไหวคุณไม่อยากจะ เขาเรียกอะไรคือยังนิ่งยังเงียบยังไม่อยาก จะเดินหน้าแล้วอ่ะเพราะว่าความรักดูมันเหมือนตรงนี้คุณอยากพักอยากนิ่งอยากพักร่างพักจิตพักใจแล้ว ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้คุณดูเหมือนว่า ถ้าเกิดว่ามีจบจากครั้งเก่าแล้วมาเริ่มรักครั้งใหม่เนี่ยกลัวมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมกลัวมันจะผิดพลั้งเหมือนเดิมกลัวมันจะพลาดกลัวมันจะนี่นั่นโน่นหลายๆอย่างบลาบลาบลาที่คุณคิดอยู่เนี่ยตรงนี้คุณนิ่งคุณเงียบคุณไม่อยากจะเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้นแล้วกับความรักค่ะคุณตอนนี้คุณก็ยังดูเหมือนเครียดนะหาทางออกไม่ได้เลยคุณ ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะคุณจะเป็นคนคิดมากอยู่แล้วนะคะชาวราศีพิจิก นะคะอ่ะทีนี้หมออยากจะเจาะเข้าไปอีกบ้างนิดนึงอ่ะขอเจาะในความรู้สึกคนนั้นของคุณหน่อย คนที่คุณดิวอยู่ด้วยคนที่คุณคิดถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณบ้างคะ ขอ3ใบนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะ เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาที่ ID POK2355 นะคะปรากฏที่หน้าจอข้างๆหมอแล้วนะคะ ก็เข้ามาดูส่วนตัวได้นะคะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนค่ะชาวราศีพิจิก แม่หมอเห็นถึงความรักของคุณมันยังเป็นความรักที่ยัง ไม่คลีนนะยังเป็น ความทุลักทุเลเป็นความที่สับสนอยู่นะเครียดอยู่นะคะ อ่ะขอดูความรู้สึกของเขาคนนั้นบ้างหน่อย ความรู้สึกเขาคนนั้นของชาวราศีพิจิกค่ะ ถ้าเขาอยากจะบอกความรู้สึกผ่านคลิปนี้เขาจะบอกให้ชาวพิจิกรู้อย่างไรบ้างคะ3ใบค่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะมีความลับกับเขาใช่ไหมปกปิดซ่อนเร้นอะไรเขาหรือเปล่านะทำให้เขาดูเหมือนเจ็บปวดนะ ทำให้เขาผิดหวังเจ็บปวดแล้วก็ดูเหมือนช้ำใจเสียใจ นะเพราะเห็นคุณเป็นควีนถือไม้เนี่ยคุณก็ยังเป็นผู้หญิงที่เขารักคุณก็ยังเป็นผู้หญิงที่ เขาให้ความสนับสนุนไว้ใจเชื่อใจรักอยู่นั่นแหละแต่ก็ดูเหมือนว่าคุณทำให้เขาเจ็บปวดไหมทำให้เขาเสียใจหรือเปล่าทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่านะคะตอนนี้เขาผิดหวังกับคุณอยู่นะ เพราะว่า เขาเห็นคุณเป็น ดูเหมือนว่าคุณจะมีตัวเลือกหลายคนไหมดูเหมือนว่าคุณจะมี ตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกหลายคนหรือเปล่า คุณจะเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่าหรือใครคนใดคนหนึ่งของ คนที่คุณ หรือใครคนใดคนหนึ่งในตัวเลือกของคุณน่ะ คุณจะเลือกใครไปแล้วหรือเปล่า แล้วคนคนนั้นไม่ใช่เขา เขาบอกกับคุณอย่างนี้นะคะชาวราศีพิจิก เขาบอกว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้คุณเป็นคนที่มีตัวเลือกหลายคนทำให้เขาอะ เจ็บปวดเสียใจผิดหวังรักนะ คุณจะเป็นคนที่ปิดบังความลับกับเขาคุณมีความลับกับเขาอยู่หรือเปล่าคะชาวราศีพิจิก อ่ะ นี่คือความรู้สึกของเขาที่อยากจะบอกผ่านคลิปนี้ให้กับคุณรู้นะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของคุณบ้างละคุณอยากจะบอกเขากลับไปยังไงบ้างคะชาวราศีพิจิกคะ คนที่คุณปล่อยเขาไปคนที่คุณผิดหวังจากเขามาเนี่ย คุณอยากจะบอกเขากลับไปอย่างไรบ้างคะขอ3ใบนะจ๊ะ คุณก็ดูเหมือนว่าคุณไม่ซื่อสัตย์จริงๆอย่างที่เขาคิดนั่นแหละ คุณบอกว่า ดูเหมือนคุณทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่นะตามที่เขาคิด เขาคิดถูกแล้วนะแม่หมอเห็นถึง มีคนที่เขาจะคอยมาให้ความ support คุณ ให้ความสนับสนุนคุณแล้วก็ จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ ที่คุณตอนนี้คุณกำลังเหมือนจะ move on กับเขา move on กับคนใหม่นี่แหละนะเหมือนจะนัดเจอกันเดินทางไปหากันเหมือนจะร่วมลงทุนธุรกิจด้วยกันหรือจะทำอะไรร่วมๆกันไพ่3เหรียญแล้วก็3ไม้เท้าในแม่หมอพยากรณ์ได้เลยว่าคุณดูเหมือนว่าจะมี รักครั้งใหม่ที่เหมือนจะ ดิวงานด้วยกันหรืออาจจะ เป็นหัวหน้าเป็นผู้นำที่เขาจะคอยให้ความสนับสนุนคุณให้ความ support คุณให้ความช่วยเหลือคุณเมตตาอุปถัมภ์คุณได้นั่นเองชาวราศีพิจิกค่ะ นี่เห็นไหมคะ5ดาบ นะ5ดาบมันเป็นอะไรที่ยังคุณก็ยังปิดบังซ่อนเร้น ปกปิดคนรักของคุณนั่นเองค่ะชาวราศีพิจิก โอเค ก็ขอจบคลิปของชาวราศีพิจิกแค่นี้อยากจะ เจาะลึกเข้าไปอีกนะแม่หมออยากจะดูให้นานแต่เวลามันจำกัดนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้ค่ะ POK2355 ที่หน้าจอแล้วนะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะถ้าเป็นดวงส่วนตัวของคุณนะ โอเค กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้รู้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆและให้ ชาวราศีพิจิกได้ มาอัปเกรดคลิปให้คุณได้ทราบเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยด้วยนะคะที่จะมาสร้างคลิปดีๆแบบนี้ให้คุณได้ทราบได้รู้นะคะก็ขอ จบคลิปของชาวราศีพิจิกแค่นี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า